สวัสดีชาวทุกท่านนะครับผมเมื่อช่วงประมาณ 8 เดือนที่แล้วนะผมพาทุกคนมาทำ testnet นะครับของMind Network นะฮะจากคลิปนี้นะครับผมนี่นะฮะคลิปนี้นะฮะก็ผ่านมา 8 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่เฟสของการเป็น Mainnet แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนนะครับไปสานต่อสิ่งที่เราได้ทำกันเอาไว้นะครับ ซึ่งจะมีผลนะครับต่อการที่จะเข้าในส่วนของเฟสถัดไปนะครับ หากใครจำไม่ได้นะครับ รูปร่างหน้าตาตอนแรกมันก็จะเป็นประมาณนี้เนอะเขาก็จะให้เราเข้ามา restake อะไรเงี้ยครับ นะฮะผมก็พาทุกคนมาทำกันนะฮะนี่ครับ restake อะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งการทำ testnet ในรอบที่แล้วมันก็มีผลสืบเนื่องมาจนถึงรอบนี้นะครับ ก็มันจะทำให้เราได้รับ เหรียญที่ชื่อว่า vFHE นะครับ ซึ่งมี potential เป็น เกณฑ์ในการแจก AirDrop นะครับ รวมถึงได้รับ reward จากเหล่าบรรดา partner ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็มี ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามารับนะฮะสิ่งที่เรียกว่า CitizenZ นะครับผม ตัว CitizenZ นี้ก็จะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีการรับนะครับ CitizenZ นี้จะต้องทำยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทำกันนะครับ สำหรับใครก็ตามนะที่เพิ่งเข้ามานะก็ให้ทำการเชื่อม wallet ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกMy Chain ได้เลยนะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้ approve chain ไปงี้ได้เลยนะครับเมื่อเข้ามานะสู่หน้านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีตรงนี้อยู่แล้วนะก็สามารถ redeem to mode ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการ redeem แต้มพวกนี้เนาะส่วน ไอ้เจ้า vFHE เนี่ยมันมาได้ยังไงนะครับ ซึ่งมันก็จะมาจากเราเข้ามาทำกิจกรรมนะครับสำหรับใครที่ทำ testnet เนี่ยนะ มันก็จะรับแน่ ๆ ไปอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ 500 นะครับ vFHE นะครับ ได้อยู่แล้วนะ500 นะครับ ก็ส่วนใครถ้ายังไม่ได้ทำนะครับ มันก็จะมีวิธีในการแบบได้รับอยู่นะ ก็ให้มาร่วมลุ้นผ่าน เควสบน Galxe นะครับ ก็จะเป็น quest ที่ทำโซเชียลง่ายๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็คือให้มากด follow นะครับโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ มันก็จะถึงจะผ่านนะเนาะ ที่เหลือก็เป็นการเข้าชมแล้วนะครับผม ใครที่มากดเข้าร่วมไว้ก็เดี๋ยวรอรับนะครับว่าจะได้รับตัว vFHE ไปหรือเปล่านะฮะส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ทำการ restake นะครับผม อยู่บน chain ต่างๆนะฮะหรือว่าบนโปรโตคอลต่างๆเนี่ยมันก็จะ มี reward ให้กับเรานะครับแต่มันก็จะขึ้นว่าเราได้รับเท่าไหร่นะฮะจากที่เราฝากไปนะครับเนี่ยผมก็คือแบบไปหย่อนๆไว้นะมันก็เลยได้เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรา redeem ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยนะฮะเราก็ต้องมีจำนวนที่มากพอสมควรนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถได้รับไอ้เจ้า NFT ตัวนี้นะครับไปนะฮะ ก็เขากำหนดไว้ให้อยู่ขั้นต่ำที่ว่าเราจะต้องทำการ delegate vFHE เนี่ยนะฮะให้อยู่ที่50 ขึ้นไปนะครับ เราถึงจะได้รับไอ้เจ้า NFT ตัวนี้นะครับ ใครที่ถึงแล้วนะครับเขาก็จะส่ง NFT ตัวนี้เข้ากระเป๋าให้เราเลยทันทีนะครับสำหรับคนที่มีเกิน 50 อยู่แล้วเนี่ยผมก็คงจะไม่ได้ไปแนะนำอะไรมากนะเพราะว่าก็จะ สามารถไปสู่ขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ถึงนะมันก็จะมีวิธีอยู่นะครับ ก็คือให้ทุกคนมาที่ delegate นะครับเนี่ยฮะมันจะมีตัวพวกนี้ให้ delegate อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเคลมตรงนี้ให้ดูก่อนแล้วกันเนอะผมก็จะ redeem เลยนะครับ อันนี้คือที่ผมได้รับต่อวันนะ มันก็จากการที่ไป delegate มาเนี่ยนะ มันก็จะแจกเป็นโบนัสให้กับเรานะครับ ก็คือต้องเข้ามาเคลมตัว vFHE เนี่ยนะครับ ทุกๆก่อน 7 วันนะครับ ไม่งั้นมันจะทำการ burn หายไปนะครับ ก็แนะนำว่ามาเคลมทุกวันก็ดีเหมือนกันนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้มา delegate ที่ตรงนี้ครับ หลังจากที่เราเคลมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเรามีอยู่เท่าไหร่ตรงนี้เนาะ เราก็จะทำการ delegate เข้าไปใน pool ต่างๆ ที่เราอยากจะเข้ามาสนับสนุนนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา delegate ให้กับ KIP นะครับ เราก็กดที่ delegate ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ผมก็จะกด max ไปเลยนะครับ แล้วก็กด delegate ครับ หลังจากนั้นก็จะกดเซ็นชื่อนะครับ แล้วก็จะเซ็นชื่ออีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ กดเซ็นชื่อ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเรา delegate จำนวน 61 vFHE เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะมี reward นะครับ ส่งไปให้เราเนอะตามจำนวนของเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะ earn นะครับ ก็มาเลือกดูกันได้นะครับ อันไหนได้เยอะนะฮะ อย่างนี้ได้เยอะนะ ก็มา delegate กันได้นะครับทีนี้ข้างบนเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเรา delegate ไปเท่าไหร่แล้วเนอะแล้วทำไมเราถึงจำเป็นที่ต้องมี CitizenZ ตัว NFT แบบนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าการที่เรามี Citizen Passport นะครับ บวกกับ vFHE นะครับ มันก็จะเป็นตัวการันตีในการรับ AirDrop ของเรานั่นเองนะฮะ นี่คือสาเหตุที่เราทำไมต้องล่านะครับนะครับกำหนดไว้ว่า delegate อย่างน้อยนะครับ 50 VFF เนอะอย่างที่เราบอกไปนะครับ แล้วทีนี้ครับเราจะรู้ได้ไงว่าเราได้รับไอ้เจ้าตัว NFT นี้แล้วนะครับ มันก็จะมีวิธีเช็คอยู่นะครับ ก็คือกดเข้าไปที่ด้านล่างของผมนะครับ ทุกคนก็ทำการเชื่อมกระเป๋าตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ มันจะมีกระเป๋าให้เชื่อมตรงนี้นะครับ นี่กด connect นะฮะ แล้วก็เลือก MetaMask ของเรานะครับ กดถัดไปยืนยันนะครับผม ทีนี้ครับ เรากดที่ตัวด้านบน wallet ของเราเนอะกด copy นะครับ แล้วเราก็เอามาคลิกวางแล้วก็ กด enter ไปได้เลยนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นการเข้ามาตรวจสอบกระเป๋าของเราเนอะวิธีการก็มาดูที่ตัวโทเค็น2ตรงนี้นะครับ กดมานะฮะ แล้วก็เลือก NFT ครับ เนี่ยฮะ ถ้าเกิดมี NFT 2 ตัวนี้ก็แสดงว่าเราได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ ก็จะเป็นตัว Citizen Passport กับตัว Citizen Stamp นะครับ ที่ผมได้มาเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ Stamp เนี่ยผมได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะแต่อาจจะแบบเข้าไปทำอะไรมาสักอย่างนะมันเลยได้ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าทุกคนเพียงแค่มีอันนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ส่วนตัว Vote to Hub เนี่ยนะครับ ตอนนี้มันเต็มแล้วนะครับ มันก็เลยจะไม่สามารถ ทำให้เราสามารถที่จะเข้าร่วมในส่วนนี้ได้เนอะซึ่งมันจำเป็นจะต้องมีการเติม Ethereum เข้ามาใน pool อะไรเงี้ยเพื่อเป็นการแบบใช้เป็นค่าแก๊สอะไรเงี้ย ก็ใช้จำนวนหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันเนอะตัวนี้เนอะเพราะว่ายังไงมันก็เต็มอยู่แล้วนะฮะเราก็ทำอะไรมันไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือการเริ่มต้นที่เราจะทำ ในส่วนของ Mainnet กันนะครับ ก็เดี๋ยวผม recap ให้อีกทีนึงแล้วกันเนอะเมื่อเราเข้ามานะครับ ก็มาเช็คดูนะว่าเรามี vFHE เท่าไหร่นะครับ แล้วก็กด redeem to vote นะครับ หลังจากนั้นมาที่ตัว delegate นะครับ แล้วก็ทำการ delegate เข้า pool นะครับ สำหรับใครที่มีน้อยๆเนาะก็ให้พิจารณาดูตัวเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับนะฮะมันก็จะทำให้เราได้รับ รายวันเนี่ยได้เยอะขึ้น แล้วก็มา delegate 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 ซ้ำไปเรื่อยนะครับ จนกว่าตรง your delegated นะครับ จะเป็น 50 นะครับ ขึ้นไปเนาะเขาก็จะส่ง NFT ให้เรานะครับ เห็นเขาพูดว่าจะส่งให้ภายใน 1 นาทีนะ เราก็มาเช็คที่ลิงก์นี้นะครับทำตามที่ผมบอกเมื่อกี้เนอะ connect wallet นะครับ copy wallet ตรงนี้มาวางตรงนี้แล้วก็ enter มานะครับ มาที่ token แล้วก็เลือก NFT นะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าได้ถูกส่งมาที่กระเป๋าเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนี้ใครที่ทำการ restake เอาไว้นะครับ มันก็จะมีโบนัสพิเศษให้ด้วยนะครับ ก็จะมาเคลมที่นี่ที่เดียวเช่นกันนะครับผม ยังไงก็ลองเข้ามาเช็คกันดูนะสำหรับสายที่เคยทำ restake มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้เขากำลังมีกิจกรรมนะครับผมให้เรามาแต่งไอตัว Citizen ของเราเนี่ยนะครับเมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้เช่นเคยเนาะก็ให้ทุกคนทำการเลือกนะว่าเราอยากจะให้มันพื้นหลังเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ตัวอารมณ์ของมันเนี่ยเป็นแบบไหนนะ ผมก็รู้สึกว่าชอบให้มันใส่แว่นดีนะครับ ก็เท่ดีนะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำการอัปโหลดภาพของเราได้นะเพื่อที่จะมาเป็นเสื้อของมันเนอะเดี๋ยวผมจะลองเลือกดูนะครับผมก็เลือก ชุดผมเองแล้วกันเนอะแล้วเดี๋ยวผมจะ ใส่ให้อย่างนี้นะครับ ไม่รู้มันจะดูแปลกๆไปหรือเปล่านะ ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> นะฮะเป็นอวตารของผมเองนะครับ เรียบร้อยนะผมก็จะกด ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ save as a avatar นะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาที่ลิงก์อันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะ แล้วก็ทุกคนคลิกที่ general นะครับ แล้วก็เลื่อนหาตรงคำที่เขียนว่านี่นะฮะ It Citizen Meme Festival นะครับ เมื่อกดเข้ามาเนี่ยเขาก็จะบอกเนอะให้เราทำอะไรเนอะเราก็ทำเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ ทีนี้ครับผมก็หลังจากที่ทุกคน ได้มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนอะก็ให้เอาไอ้เนี่ยนะครับรูปที่เราโหลดมาได้เนี่ยไปตั้งเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็ได้ทั้ง ตัว Discord Telegram X นะครับ แล้วก็อื่นๆได้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะไปตั้งนะครับ ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราเนอะแล้วก็กด edit profile ได้เลยนะครับ เปลี่ยนนะครับเป็นรูปที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วกด apply ไปอย่างนี้เนอะแล้วก็กด save นะครับ นะฮะเท่านี้ครับเราก็จะเป็นรูปนี้แล้วนะครับผม ก็จากนั้นยังไม่เสร็จนะครับ ให้เรามาที่ Discord ของ Mind Network นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัว Discord ไว้ให้แล้วกันเนอะเผื่อใครออกไปแล้วนะครับ เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยให้เลื่อนมาหาห้องที่เขียนว่า Art Meme นะฮะ แล้วก็เลือกรูปนะครับ แล้วก็เอามาโพสต์ลงในนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปได้เลยนะครับ แล้วก็ให้มาคลิกที่จุด 3 จุดตรงนี้เนาะ แล้วก็เลือก Copy Message Link นะครับ แล้วเราก็จะมาส่งเควสที่ตัว Series นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกขวาคลิก Paste นะครับ แล้วก็กด Claim เป็นอันว่าเราส่งเควสให้เขาตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับ Mind Network นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ก็คือเรามีหน้าที่ที่จะ earn vFHE นะครับ ให้มากที่สุดนะครับ รวมกับทำให้ตัว vFHE ของเราเนี่ยมากกว่า 50 แล้วเข้าไป delegate ให้เต็มนะครับ เพื่อที่จะได้รับ AirDrop ในอนาคตนะครับผม สุดท้ายนะครับให้ทุกคนมาที่ Onboard Guide ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ Citizen ตัว NFT มาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตรงนี้นะครับไปอีก 20 นะครับ เป็นโบนัสเนาะนะฮะแล้วก็มากดเคลมไปได้นะครับ แล้วก็การที่เรา delegate เนี่ยนะเราก็จะได้โบนัสตรงนี้อีกได้อีก 30 นะ ผมก็เลยมองว่าการได้ 50 เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรามองไปข้างหน้าคือการสะสม vFHE นะครับให้ได้มากที่สุดนะฮะนี่นะครับก็มาดูตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราถึง 50 แล้วเนอะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะต้องมากด เคลมอะไรตรงนี้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ให้ลองมาเช็คกันดูนะครับ ถ้าใครนะครับผมเดี๋ยวพอดีผมอ่ะเพิ่งส่งตัว ตรงนี้ไปนะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เขาก็จะให้โค้ดกับผมมา 4 ตัวนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับไปอีก 20 vFHE นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างที่ผมขออยู่เนอะก็เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีโค้ดเมื่อไหร่นะครับ โค้ดมันจำกัดอยู่ที่ 100 ที่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะถูกใช้เต็มหรือเปล่า แต่ก็เดี๋ยวจะโพสต์ในช่องสมาชิกก่อนนะ ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ประมาณสัก น่าจะเกือบ 10 คนแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆที่ support นะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครสมาชิกเนี่ย ก็สามารถเลื่อนลงไปด้านล่างแล้วก็กดสมัครได้นะครับ หรือใครอยากจะ support สนับสนุนช่องเรานะครับ ให้หาคอนเทนต์ดีๆเข้ามาเพิ่มเนี่ยก็สามารถกด Super Thanks ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการ research หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆนะครับก็หลังจากที่ผมโพสต์ลงในช่องของสมาชิกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาทยอยโพสต์ลงใน Discord อย่างแน่นอนนะครับ เพื่อให้กับเพื่อนๆทุกคนได้มีลิงก์ตรงนี้ไปใช้กัน แล้วก็เคลมแต้มได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เอาโค้ด4ตัวมาใส่ตรงนี้แล้วกดเคลมได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ผมรอรหัสจากทางโปรเจกต์อยู่เนอะก็คาดว่าเขาน่าจะส่งมาภายใน อาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะว่าจะทันหรือเปล่าหรือไม่ก็จะเป็นอาทิตย์หน้านะครับและนี่ก็คือ Mind Network นะครับที่เรา พยายามทำกันมาตั้งแต่ช่วง 8 เดือนที่แล้วนะ จนตอนนี้เข้ามาสู่ในเฟสของ Mainnet เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่อยากให้ ลืมกันไปเนอะเพราะว่าจริงๆแล้วในการทำโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นจะต้องแบบ follow อยู่ตลอดเวลาเนอะเขาก็จะค่อยๆออกแคมเปญไปเรื่อยนะครับ ยิ่งเราเข้าร่วมบ่อยเท่าไหร่ถี่เท่าไหร่มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้มีสิทธิ์ได้รับ AirDrop มากกว่า ชาวบ้านเขานั่นเองนะครับผมที่ผมพยายามจะสื่อตรงนี้นะครับ ยังไงก็ตามนะเข้ามาจอย Discord เอาไว้เนอะเพราะว่าผมจะคอยแนะนำอยู่แล้วนะครับว่า วันนี้จะเคลมอะไร วันนี้จะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ผมจะมาคอยทยอยบอกทุกคนอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงยังมีเพื่อนๆของเราอีกหลายคนนะครับ ที่ตอนนี้เริ่มเข้ามา contribute ให้กับ ตัว Nano Boost มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ โอ้โห มีแบบเทคนิคต่างๆ นานานะ เอามาแจกกันในห้องแบบเยอะมากๆเลยนะครับ คือผมแบบเกินคาดมาก ซึ่งต้องบอกว่ากลายเป็นว่าผมโชคดีด้วยซ้ำนะครับฮะแต่ละคนนี่สุดยอดจริงๆนะครับ ก็นะใครที่สนใจเข้ามา contribute ให้กับNano Boost ก็สามารถเข้ามาทำกันได้นะ เดี๋ยวผมก็จะ add role ตัว contribute นะครับ Nano Contributor สีชมพูนี้ให้นะครับ มาแบ่งปันนะครับ เป็นสังคมการแบ่งปัน แล้วก็ ร่วมด้วยช่วยกันรวยไปด้วยกันนะครับ อย่างเช่นที่เราเคย ตั้งเป้าหมายกันเอาไว้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Mind Network นะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกคนร่ำรวยเช่นเคย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ